โอเค เราไปในช่วง Library of Ruina อย่างที่ว่าเลยละกัน โอ้ ต่อยาวเลยเนาะทีนี้ไอ้เหี้ยใช่กูต่อยาว แต่กูไม่ได้ต่อยาวขนาดนั้นหรอกวะ <laughs> โอ้ย ถือว่าเราต้องมาเล่นต่อในของเรา ซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็น อะไรวะ เดี๋ยววันนี้วันที่อะไรวันที่อะไรวะ ว่าน่าจะลง วันที่2เนาะ คือปีใหม่แล้ว นั่นเอง น่าจะเป็นปีใหม่ละ น่าจะได้ลงละ แล้วก็ด้านขวา เอ้ย ไอ้ทุย ด้านซ้ายน่าจะเป็นตัว หยาซึ่งกูไม่ผ่าน ซึ่งไปอ่านคอมเมนต์มา คือให้ตีตัว buff ก็คือบอส ซึ่งบอสมัน buff ก็ถูกเลยมัน buff เตะซึ่งกูจะตีได้เหรอวะเหี้ยหลบไปแค่ มันต้องคอร์สจนตั้ง20เลยนะ แต่ไม่เลยเดี๋ยวลองดูกัน ส่วนไอ้ตัวนี้ แล้วผมลองเข้าไปแล้ว มันเป็น ชายที่ เอ้ยทุยไม่ใช่ดิ เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ใน projectmoon อันดับ2ปะ ไม่รู้ไม่แน่ใจแล้วแต่คนจัดเรียงกัน นั่นคือ The Red Mist หรือเกมบูล่าเอง หรือมันชื่ออะไรวะ มันมีชื่อจริงอยู่อะ ชื่อจริงชื่ออะไรวะจำไม่ได้แฮะ เอ้ย ชื่อ เอาเข้าไปอ่านปะ เฮ้ย เดี๋ยวเราดูอะ เดี๋ยว คือเกมบูล่าเราเก็บไว้ก่อนกัน ซึ่งตอนนี้เราก็เหลือแค่3ตัวนี้มีหลักๆเรา แล้วก็ตรงนี้ ทำไงดี ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน <laughs> เรามาดูหาย เรามาดูสู้ใหญ่เราปะ ตามที่ นี้คือผมไม่รู้ว่าต้องคอร์สยังไง คือผมไม่ค่อยรู้อะไรวะ ไอเกมนี้ไม่ค่อยรู้ระบบไอ้ด้าน การที่เราต้องเอาการมาสู้กับฝั่งโน้น ผมไม่ค่อย ได้เรื่องเท่าไหร่ กูไม่รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยอย่างนั้นคือ มันเป็นแบบชอบไว้แบบเรื่องขำๆอ่ะ มันไม่ได้เรื่องแบบอย่ามาว่าผมแบบอันนี้นะ คือผมไม่ชอบขำๆ ไม่ได้อย่ามาได้จริงจังเนาะ คืออะไรคือว่าผมบอกไว้ก่อนด้วยกัน คือบางคนแบบอันนี้ไง ไม่ซีเรียสอ่ะ ชอบขำอย่าไปคิดเลย คุณดูคลิปแบบให้มันแบบสนุกไปกับผมก็พอ ผมขอแค่นั้นเนาะ ซึ่งอันนี้อะไรเนี่ย นี่แหละปัญหาอันดับสูงใหญ่กูนั่นคือคอเฮีย20 ใบนะ <laughs> ว้าว what the fuck พี่เอาไงอ่ะ พันยังไงอ่ะมึงให้กูหลอกกูมาเนี่ย ครับ กดเสียก่อน เสียเบาปะ เอาปรับสัก20ไปอ่ะ
Sleep for a total of 800 hours per day and then drink a liter of milk one up before you go play only each
เดี๋ยวกูจะไงยังไง มันจะ20เลยนะ
thing that's left is to work on following commands by The time you realize you'll be restrained to a desk, and with your things on
เฮ้ยแกสู้ได้ไปคนแกเหรอแกสู้ได้ไป
and compliers test in 30 minutes, find a cream of right on a
โอเค
brunette. In many hours further insights painter and picturesque.
<laughs> โอ้
Oh, my heart, nobody sees.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโด
Heart being broken and broken. To know that I am the reason why this
โอ้โอ้อ๋ออ๋อ
never ends. Now it's time for another vendetta.
โอ้โห เฮ้ยโอเคอันนี้ใช้ได้
Going through the shows,
แม้ว่าเราต้องใช้บ่อย
out my parade and persona.
<laughs> มันเราแดงมันเราแดง คือไงเราต้องแคทมือก่อนเหรอ
City seems lonely.
ฮะ ฮะเฮ้ยนะ เฮ้ย กู อ่าอ่าอ่า อ่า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 โมกุส
I desperately wish to
แล้วผมจะได้ตัวนี้ได้เลยใช่ไหมครับใช่ กูจะขยัดมือแหละ
backfires and
ไอ้
be comfortable being wrong. Consider us follow the city
ไอ้ไอ้
to your heart. Nobody seems to listen. It takes my heart being broken and broken again to know
นี่ด้วย มันบัฟโอ้
the reason why this game's never
อืม
Time for another vendetta.
ไอ้รู้สึกว่าใครใหญ่
8 7 4 7
ถ้ามึงปฏิหารกูอ่ะมึงต้องได้เว้ยคือแค่ได้กูชมมากเลยนะสาวๆเนี่ย
7
มึงปฏิหารช่วยกูได้นั่นอ่ะอันนี้เหมือนบังคับโดนเลย
Total of 800 hours.
เออจริงด้วย
A liter of milk, one milk before you go play on the beach, or right or I chose
เพื่อนเราต้องยิงมันเพื่อนเราต้องสู้มันได้เพื่อนได้เพื่อนเพื่อนเราสู้มันได้เพื่อนโอ้ยเราสู้มันได้เพื่อน
other
เราจะไม่ยอมเพื่อน
this as my ever burning love to stay up.
อย่าไม่ยอมเออได้ โอ้ยทำไมไม่ใช่ท่าใหญ่ก่อนอ่ะ โอ้เกมกูน่าโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่สตันอยู่แล้วฮัลโหลพี่ มาดิไอ้ ไอ้ ฮะ โห ฮะ อย่าบอกนะ
แกไม่รอดแน่
ใบมึงต้องเปิดฟรีโก้ใส่ฉันเหรอ ฉันก็แค่มาได้เฉยๆไม่มีการ ไม่ได้ ไป โอ้ถ้ามันไม่มีไอ้การ perfect อันนั้นอ่ะไอ้อมตะชั่วคราวอ่ะคืนนี้ไม่จบแล้วเว้ย ไอ้สถานการณ์ตอนเปิดใบมีเท่านั้น what the fuck เฮ้ย มาก่อน โอ้มึงไม่แคร์แล้ว เกมกูละโอ้ยเรื่องเหลือ225ชิบหายแล้ว
Do not go home until you finish reading the value of E. 2.71828182
ตอนนี้ไม่มีอะไรชัวร์ละเพราะเราต้องแคร์อะไรไม่ได้ละ
90452353602
แล้วแต่ถ้าอยากแคร์อะ
747135266249775
เอ้ย
247093699959574967.
โอ้31ตาย <laughs> เฮ้ย วันนี้จะผ่านไปได้ตุยเกมบูล่าเนี่ยเชียว โอ้ยเกมบูล่าไปตีตัวคนเลงเลยอะเหรอ
저번에 붉은 안개
부를 준비가 끝났다는 걸 설마.
ไม่ว่าเธอพอเลยกันใช่ปะเอ้ย
그런 잔인한 짓을 하고.
เกมบูล่า อย่าไปหยอง โอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยจี้ไปจี้ไป เอาละเปิดล่างละ เปิดที่ โอ้ไม่สับกูเป็นว่าเล่นเลย คือเราไม่มีตัวใบ้เว้ยคือเราต้องใบ้กันเว้ย กูเห็นแล้วเราต้องใบ้มันเว้ย มันจะไม่ใช่ท่า ไอ้ท่าบีบีคายอ่ะ บ๊ายบาย โอ้ได้สี่เลยโอ้โหเต็มเลย พ่อมึง โอ้โห โอ้โห ห้า เฮ้ยนะ ไม่ให้ใครแคสเด็ โอเคโอเค กูใช้มีนาเป็นตอน ที่นี้เลยเว้ย นอนหลับ นอนหลับ หลับไปหลับไป หลับไป กูแรงเนี่ย ชิบหายละไม่มีท่านอนนอนหลับไปก่อนอย่าเพิ่งลุก กูยังไม่อยากอนุญาตให้มึงลุกมึงเข้าใจปะเข้าใจปะอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกมึงนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน โอ้ก่อนขอร้อง ไอ้ มึงไปซะไอ้ตะไลไปลุกเอ้ยไอ้ โอ้โหเลือดอันหนึ่งโอ้บิ๊กเบิร์ดเอ้ยบิ๊กเบิร์ดมึง โอ้ยไอ้ตึกกูชนะ เฮียบิ๊กเบิร์ด
묻고 싶은 것이 많은
บิดามึงจะเอาบิ๊กเบิร์ดให้กูเห็นอีกแล้วไอ้เฮียถ้าเป็นโรบอโตบี้กูรับได้แต่ที่มึงรับไม่ได้มึงสะกดจิตกู
한 자 리에 앉 아 모든 건 익숙해지긴 마련이란다.
อันนี้นี่มึงอยากให้กูเห็นนะ
네가 보는 도서관도
또 그 질문이야? 전에도 말했잖아.
바라보는 것은
อย่าให้มึงเห็นได้มีดามึงไปเอามึงไปไกลๆนะไอ้เหี้ย
그래, 그래. 전엔
그렇군.
ไอ้ถ้าโรบอโตบี้กูรับได้แต่อันนี้กูรับไม่ได้
찬잎에
ฉันว่าฉันขอโทษว่ะน้อง ฉันว่าฉันขอโทษว่ะ เอาเข้าใจแล้วไม่ลงทันอะไร กูขอโทษว่ะเพื่อน ขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษเพื่อนโด โด โด โนไว้ตรงเก้าอ๋อไว้แบบนี้นี่เองอ๋อ โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่ากับตัดมาอีกวันหนึ่งของเราเลยดีกว่า คือว่ามันเป็น ด่านที่กูไปหาในเน็ตไว้ก็คือว่าเราต้องมีท่าหลบไปทันนะโหก็คือ ไม่ง่ายคือเราต้องหลบท่าโจมตีเราค่อยตีเว้ยแล้วนกมันจะโกรธเว้ยจากนั้นเราค่อยใช้ท่าที่เป็นตรงกลางแหละในการหลบ ซึ่งปัญหาก็คือเราต้องอยากให้ตอนนั้นตายเวลาเรามีหลบแล้วง่ายๆคือเราต้องมีหลบทั้งสามอันอยู่ในการ์ด แล้วเราอยากให้ตายเลย โอเคคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้แหละ Hatching Bird The fuck ไอ้เหี้ยกูต้องยอมไปหาข้อมูลอะ ไอ้เหี้ยเรมิกูไม่หาเลยไอ้เหี้ยไปหา คือยอมไปหาพวกแบบเนี้ย ก็คือเราต้องหาหลบที่มี skill หลบแบบนี้มา จะให้ง่ายมาก ว่ากูจะเล่นกูไอ้เหี้ยไอ้ตาไลไฟลุก หลบ ตีทีเนี่ย แล้วกูก็แตก เนี่ยมันไอ มึงเล็งแต่ตัวที่มีการนี้โอเคจบละ คอนเซ็ปต์ไปง่าย ทำอะไรยัดเลยตอนเนี้ย โอกาสเราละ เอา ไหนไม่ใช่วะ ชิบหายละไหนไม่ใช่วะเพื่อนทำไมมึงไม่ใช่เพื่อน ว่านี่เป็นโอกาสเราไม่ใช่หรอ ทำไมแกไม่ใช่ <laughs> อันนี้มึงกลัวมึงเหรอมึงกลัวไหม ไม่รู้ยาวละ อ้าว เล่นไปหรอโอ้ยเล่นได้เลยน้อง เฮ้ยดอกแดงเอ้ยเหี้ยกูชนะได้อีกแล้ว มันตายยกตี้เลยชิบหาย ไม่ goodbye โอ้ยดีนะโอ้ยมันไม่ได้ใช้
붉은 안개가 흐 르던
หวานอยู่ What the fuck
생 각보다 빠르게 파내.
โอ้ยป้า <laughs> เฮ้ยโอ้ป้า ป้าป้า fuck ป้าป้าเฮียอะไรป้า เราก็ไม่ต้องตีป่ะ <laughs> เราก็ไม่ต้องตีป่ะ โอ้ What the fuck โอ้ what the fuck กดออกเลย แล้วเราต้องมีอะไรค่าอะไรไม่รู้เยอะแยะซึ่งมันเยอะมาก โอ้ นี่ไง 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 โอ้ยก็แบบนี้ไง โอ้ย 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ต้องแบบนี้ไง ไอ้ป้าตายไหนไอ้ป้า ช่วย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 อ่ะ ช่วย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  กูบอกอยู่กูบอกอยู่ช่วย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 อ่ะขอโทษไอ้เหี้ยมันฆ่ากูแล้วดิ โอ้ย โอ้ได้ด้วยโอ้ได้ด้วย เราอย่าถอยเราจงสู้ เราจะสู้ เราจะสู้ ต่อไป เราจะสู้ กูบอกแล้วเอ้กูเล่นเซนปืนดิ <laughs> กูเล่นเซนปืนตามยูทูบเลยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องถอดสมองอ่ะ เป้งเป้งเป้ง เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยบอลเลยจริงเนี่ยตัวเนี้ย แปลกแปลก อืออืออือ ไหนเดี๋ยวเสียว
전부 죽었군.
เธอตายกันหมดแล้ว ไม่เหลือใครให้เราเคยเชียร์ดี
이곳 에서 너희는 끝 까지 나와 함께 싸 워 혼자 남아있는 모습이
นี่เพื่อสู้จนวินาทีสุดท้าย ฉันเดียวเป็นดังมังกรที่
항 문 유해 하기
ฉันเตรียมไปด้วยความสุข What the fuck เดี๋ยวนี้ฮะ นี่อะไรเนี่ย What the fuck นี่อะไรอ่ะ เมื่อโจทย์สอง เมื่อใช้จะโจทย์สองพัสใบโอ้โห ไหนวะเขาดีดี เขาดี
비록 혼 자여 도
เก่าขนาดไหนอ่ะโอ้
밤은 찾아온다.
ฉันดีได้ราตรีที่มาเหยียดโอ้ what the fuck
새벽이 오지 않는 밤은 없지.
และลูกราตรีก็ตามมาด้วยคุณลูกอรุณ
단 낮 사라질 별 따위가
ดวงดาวน้อยกำลังมอดดับ
떠오르는 태 양의 빛을 이 길 수 있.
เฮ้ยเฮ้ย แล้วใส่พิษอุ้ย
각오해 라.
จำนครโอ้ โอ้โอ้ ว้าว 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 ว้าวว้าวว้าว ว้าว อุ้ย อุ้ยเพลงเหรอ อุ้ยเด็กดีดิโอ้ยมีด้วยเพลงดิ
Following your steps, drop by drop, as your unchanging reality.
ปาดไอ้ ตัดหัวปาด
The fibers of my handkerchief.
อุ้ย โอ้ โอ้ ย้อนกลับนั่นแพ้ปะทะกับ damage stature 70 the fuck นี่ท่ามันกระบวนท่าฟาดฟันใช้ทำ
For the shelves, hold on to the pages, hold on to the pages.
โอ้ยชีตบอสซะด้วย บอสซะด้วย จะเอาอะไรวะ อย่ามาใจยืดกูอะ
For me, I bathe the court of hell, demanding a new trial. You got the wrong head, would you take mine instead? Take mine instead. Stop bleeding.
มาดิมาดิ อุ้ย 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 โอ้โอ้ what the fuck มาดิ อ๋ออ๋อกูไลฮาร์ดกูไลฮาร์ดโอ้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  โอ้ไลฮาร์ดกูไลฮาร์ด กูไลฮาร์ด
Me, I still had
ทนทานด้วยโอ้ทนทานด้วย แทง
Thank you for everything. It pains me to think that my happiness turned out to be one of those
What the fuck?
you are till you couldn't breathe. Not ashamed to go, that's why I just wanna choose my
โอ้เปลี่ยนท่า เฮ้ยแล้วกูจำไม่ได้กูอยากเซ็ตอะไรมาไอ้สัส What you do มาได้ my face เตะเข้าคอมัน เตะก้านคอมัน เตะก้านคอมัน เราจะฆ่ามัน โอ้ โอ้โอ้ ว้าวว้าว ว้าว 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 ว้าวว้าวทำได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ว้าว ว้าวโอ้เด้ง
I surrendered reality and painlessly kissed them off through the fibers of my handkerchief.
Fire, yeah, to can you wait for me? โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยป้องกันได้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย ฉันต้องการเซ็ตปืนเพิ่ม now now now
Hold on
โอ้โห
pages, hold on to the pages.
โอ้ยเซ็ตปืนที่กูช้าเนี่ย <laughs> กดแป้งกดเลย <laughs> ชวิง ชวิง เอ้ย To do my friend โอ้ จะผนึกสร้างศูนย์ เอ้ย กูแตก โอเค เราก็ ขอจบเพียง part นี้ด้วยกันเนาะซึ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์เปิดเพลงที่สุดเท่ ของเสียวเลยกันไอ้โคตรเท่โอเคซึ่ง แล้วก็แบบ ไฟเยอร์จริงอะไอ้เหี้ยมันคือไฟว่ะ <laughs> โอเคเราซึ่งก็ไว้เจอกันใหม่ครับ Ruina ไอ้เหี้ยกับไอ้เหี้ยตอนคิดในหัวเป็นอะไรคิดเป็นหัวเนี่ยเป็น robot ก็มีวะใช่ไหม เราขอจบเพียงนี้กับ Library of Ruina ของเราเนาะซึ่งก็ไว้เจอกันใหม่เลยกัน part หน้ากันเนาะซึ่งก็ เราผ่านละอีกต่อตัวนี้ ซึ่งไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับผม